สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ Guide Me Up รายการที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวไปแบบรู้ลึกรู้จริง พร้อมทั้งหรูหราอลังการดาวล้านดวง กับแก๊งพิธีกรสุดป่วนที่นำทีมโดย ครูกิฟต์เชฟตูน ไกตี้ และผมเจอไรแดกแจ็คไรเดอร์ผู้นี้นี่เอง วันนี้เราจะไปกินอย่างหรูอยู่สบายถ่ายรูปเพลินเดินช็อปกระจายกันที่ไหน อ้าว ตามมาเลยครับ เราจะเริ่มต้นวันด้วยการไปไหว้พระขอพรกันก่อนเลยดีกว่านะครับ
อ่าเราก็มาถึงวัดแชกงหมิวแล้วนะครับ เป็นวัดอันเก่าแก่ของฮ่องกงกว่า สามร้อย กว่าปีแล้ว ประวัติความมาของท่านสมเด็จแชกง เดิมทีท่านเป็นนักรบในสมัยราชวงศ์ซ่ง ทุกครั้งที่ท่านออกรบท่านต้องทำพิธีบวงสรวงหมุนองค์กังหันทุกครั้ง เพราะว่าท่านมีความเชื่อว่าจะได้รับชัยชนะกลับมาทุกครั้งเลย และก็เป็นอย่างนั้นจริง ส่วนวิธีการกราบไหว้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไป ใช่งั้นเราจัดไปไปเลย
ไป ได้แล้วสามสิบแปดเหรียญ
และก็เช่นเคยครับ การไหว้ขอพรที่วัดในฮ่องกงนี้ เขาก็จะมีวิธีการขั้นตอนต่างๆ มากมายเลยแหละครับ แต่ทีมงานเราก็ <laughs> สบายสบายครับ เพราะเรามีไกด์ที่รู้จริงอย่างพี่ตี้ คอยแนะนำอย่างละเอียดเลยล่ะครับ พี่ตี้ย้ำเลยนะครับ ว่าคนที่มาไหว้เองส่วนใหญ่เนี่ย มักจะทำผิดวิธี เพราะดูเอาจากคนข้างหน้าที่ทำก่อน หรือไม่ก็ไม่รู้จะถามใคร ก็เลยไหว้ๆกันไปมั่วๆไปอย่างนั้นนะครับ อันนี้แจ็คไรเดอร์ต้องขอย้ำเลยนะครับ ว่ามาไหว้พระแบบนี้อยากอิ่มอกอิ่มใจกันให้เต็มที่ ควรจะมากับผู้รู้จริงนะครับ
ขั้นตอนวิธีการไหว้นะครับ มีจุดอธิษฐานนะครับ จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับอธิษฐานเขาเรียกว่าสบตาองค์ท่านนะครับ
อะไรสิ
เราจะบนหรือขอพรเนี่ยขอให้ประเด็นคือต้องสบตาองค์ท่าน เสร็จปุ๊บเราก็เดินไปปักธูปตรงกระถางกลาง ปักเสร็จปุ๊บเรามาหมุนองค์กังหัน เพื่อให้ประสบความสำเร็จดังคำอธิษฐาน
มีคนสงสัยว่าอ้าวต้องไปหมุนซ้ายทีขวาทีขวาทีซ้ายทีเลยหรือเปล่า
ครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะ หมุนซ้ายหรือขวาก็ได้ แต่หมุนองค์กังหันต้องหมุนไปทางขวา เสร็จปุ๊บเราก็ต้องตีกลองด้านซ้ายมือ
เอ
เพื่อให้เป่าประกาศให้เทพยาฟ้าดินทราบว่าเรามากราบไหว้องค์ท่านอ่า
ค่ะ
ครับผม ด้านหลังที่เป็นคอนโดตรงนั้นน่ะจะให้คนเนี่ย
ครับ
เอาชื่อมาใส่ไว้
ครับผมมันมีเป็นรายเดือน รายสามเดือน
ค่ะ
รายหกเดือน แล้วก็รายปี
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีที่ว่างมีเหลือ
เป็นความเชื่อยังไงนะคะให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง
ก็คือเจริญรุ่งเรืองเหมือนจุดไฟตะเกียงน้ำมันตะเกียงให้กับชีวิตโชติช่วง
ค่ะ
ตลอดเวลาไฟจะต้องติด
ชัชวาล
อ่า
ตลอดเวลา
ค่ะแต่กว่าจะมีที่ให้เราเนี่ยก็ต้องแล้วแต่โชคด้วยอะเนอะ
ใช่ ครับ
ที่สำคัญถ้าใครอยากดีเลยมากับพี่แพทเราก็ต้องถาม
ค่ะ
นะ
พี่แพทจะล็อกไว้ให้เราเลย ขากลับเราทำบุญเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือได้ซองแดง
ใช่เดี๋ยวเราว่างเดี๋ยวเราไปตักผงธูป
ครับ
ค่ะ
องค์สมเด็จแชกงตรงกระถางซ้ายหรือขวาตักและปิดผนึก
อ่า
เก็บไว้ในกระเป๋าตังเรา
ค่ะ
กลับไปโชคดีกลับไปเฮงๆสมความปรารถนากันไปตลอดทั้งปี
ค่ะอ่าเดี๋ยวไปทำ
ส่วนท่านใดที่ไปเช่าจี้แหวนกังหัน เดี๋ยวพอตักเสร็จปุ๊บเขาจะมีเจ้าหน้าที่เขาจะมีถาดให้ ถาดให้เราก็ไปใส่ในถาดเจ้าหน้าที่ทำพิธีสวดให้ เป็นการเบิกเนตรเพิ่มพลังให้อีกทีหนึ่ง
สำหรับคนที่มีจี้กังหันมาด้วย
อ่า ที่นำมาด้วยแค่นั้นเอง
อ๋อ
แม่แม่แม่ เห็นทางตีพิธีกรติดอกติดใจกังหันนำโชคของวัดแชกงหมิวแห่งเนี้ยไกตี้ก็เลยขออาสาพาทีมงานไปดูเครื่องรางกังหันนำโชคกันที่ฮ่องกงจิวเวลรี่ครับ ซึ่งพอเราไปถึงแล้วเนี่ย ละลานตามากเลยแหละครับ ทั้งสร้อยแหวนกำไลเลจี้ โอ้โห สวยๆทั้งนั้น แล้วสิ่งที่ประทับใจมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ ร้านนี้เนี่ยเขาพูดไทยได้คล่องปรื๋อเลยแหละครับ และที่สำคัญผู้จัดการของร้านฮ่องกงจิวเวลรี่ก็ยังเชี่ยวชาญเรื่องของการดูดวงอีกด้วย ใครที่อยากได้เครื่องประดับเสริมดวง แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเป็นด้านไหนดี เพราะยังไม่รู้ว่าดวงตัวเองช่วงนี้เป็นยังไง แจ็คไรเดอร์แนะนำครับว่าปรึกษากับเจ๊ก็ได้เลย รับรองว่าครบวงจรจบในที่เดียว
โอเค
ขอบคุณมากนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะสาธุคุณแม่
ค่ะ
อิ่มบุญอิ่มใจกันเต็มที่แล้ว ก็ถึงเวลาอิ่มท้องกันบ้างแล้วครับ และร้านอาหารสุดหรูที่เรากำลังจะเดินทางกันไปในวันนี้ก็อยู่ที่ตึก ไอ ซี ซี ตึกที่สูงที่สุดของเกาะฮ่องกงนั่นเองแหละครับ และโรงแรมที่เราจะพักกันในวันนี้ก็อยู่ที่นั่นด้วยแหละครับโอ้ยจะเป็นโรงแรมใดไปไม่ได้ นอกจาก The Ritz-Carlton นั่นเองแหละครับ
มาเลยครับผม
สวยมากโรงแรม
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงครับ
ที่
อลังการค่ะหรูหรา
คือ อันนี้คือจะดูแบบ modern เลย
อ่ะเป็น
อืม
สไตล์แบบ modern elegant
แล้วก็คุณครับนี่ที่เราเดินกันอยู่เนี่ย
อ่ะ
นี่แค่โถง
ใช่
อลังการงานสร้างขนาดนี้ล็อบบี้
ล็อบบี้
นี่เรายืนอยู่ในฮ่องกงนะ
ใช่ หลายๆมุมนี่ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยไป test มาแล้วเมื่อกี้เนี่ยชอบตรงเนี้
เสร็จ ชอบต้องไป
เชื่อ
ยที่สุด
test
ใช
สวยทุ
่
เออเออ
กจุดและประเด็นคือลิฟต์ก็ไวขึ้นมาตรงชั้นนี้นี่คือร้อยร้อยสามชั้น
ค่ะ
ครับผม
นะชั้นที่ร้อยสาม
ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ขึ้นมาแป๊บเดียว
แป๊บเดียวตูนยังแค่ขี้มูกออกจากจมูกไม่เสร็จเลยอ่ะ
เออ
ครับ
ตึกอันนี้มีความสูงทั้งสิ้นนะครับ ไอ ซี ซีหนึ่งร้อยสิบแปด
เออเท่าไหร่คะ
ชั้น
โอ
อ่าที่
้
นะ
ที่บอกเป็นตึกที่สูงที่สุดในฮ่องกง
สูงสุด ปะคะใช่ไหมคะ
ในเกาะฮ่องกงนี้เลยนะครับแล้วที่
ครับ
อ๋อ
ชั้นหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยมี ไอ โอ Zone Bar
อ่
ครับโอโซนบาร์เป็
ชั้นที่นะครับ
า
นอะไรครับพิพิเศษยังไง
เป็นก็เป็น
ที่นี่เป็นผับที่สูงที่สุดในฮ่องกงด้วย
อ
แจ้ใช่
เ
ืม
เลย
ออ
ถ้าเราจองกับแพ็กเกจของเรามานี่เขามีเลยนะครับมี voucher มีให้ไปดื่มด่ำได้ด้วย
อ่
อื
นะครับ
า
ม
ส่วนเรื่องของการเช็คอินนี่ก็ไม่ธรรมดา
พิเศษ
ยังไง
นะเช็คอินนี่ก็
ครับ
ยังไงคะ
เป็นแบบ private ส่วนตัวด้วย
ไม่ต้องมารอตรงนี้ให้เสียเวลา
อ๋
ใช่
อ่า
เรามีที่
ครับผม
อ
เช็คอินแบบ private
อ่าใช่
ตรงไหนตรงไหน
นะ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
อ่าไป
ขึ้นไปอีก
ไปดูดีกว่า
ดูไปดูเลยดีกว่า
เอ
โอ
ครับผม
เอออย่า
เคไป
อ
ช้าเลยมีไฮไลท์อีกเยอะแยะโรงแรมนี้
เออ
โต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  คุยกันนานเกินไปเดี๋ยวก็จะโมโหหิวกันพอดี อย่ารอช้าเลยดีกว่าครับ เราไปที่ร้านติ้นลุงหินกันเลยดีกว่า ร้านนี้เขาได้รับ สอง ดาวจากมิชลินไกด์ในปี สองพันสิบสี่ ด้วยนะครับ
เห็นหน้าตาสีสันอาหารอันนี้นะครับ
ครับ
ระดับเชฟนี่มิชลินเลยนะครับสองดาวเลยนะครับ
ครับผม มิชลินสองดาว
ขอเชิญตัวนะครับมิสเตอร์พอลลาว ที่นี่เรียกเหล่าซีฟูนะครับเลโห
เหล่าซี่ฝูแปลว่า
你好，你好，你好。
เลโห
อ๋อชื่อเขา
อ่า
สวัสดีครับเชฟ
ใช่ครับ
เหล่าซี่ฝูสวัสดีค่ะ
อ่าเหล่าซีฟูเหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครับ
อ่าเดี๋ยว
咁我誒今日整咗啲三個餸咧，都係我哋天龍軒嘅 signature 啦。
อ๋ออันนี้นะครับอันนี้เป็นมาจากเมืองไทยเลยนะครับมะพร้าวเผา
จากไทยเลยครับผมอ่ะ
นะครับ แล้วก็กระเพาะปลา
สูตรพิเศษ
ก็คือเอาเอาง่ายๆก็คืออันเนี้ยครับเพราะพูดง่ายๆก็คือเป็นซุปกระเพาะปลาแต่ว่ามีการใส่มะพร้าวของไทยเราเข้าไปด้วยแล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
อืม บ้านเราก็เรียกว่าก้ามเนาะ
ค่ะ
ก้ามปูนี่มาจากเวียดนามเลย
ครับ ผม
อันนี้เป็นพิเศษ
แล้วเห็นเป็นน้ำๆเนี่ยเขาบอกว่าจากไข่มาไข่ขาวนะครับแล้วก็มีการปรุงแต่งในสูตรเด็ดของเขาไฮไลท์ของเขาเลย
อ่า
ครับ
คั่วกรอบฮ่องกงอันนี้ขึ้นชื่อของเขาเลยคืออันดับหนึ่งหมูไม่ใช่หมูธรรมดาหมู
ค่ะ
นะ
มาจากสเปนส่วนตรงไหนครับเชฟ
สเปนนะสายพันธุ์
อย่าเพิ่งรอ
เป็นส่วนไหลหมูนะครับซึ่งจะมีสัดส่วนเนื้อกับไขมันที่แบบพอดีกัน
เชฟตูน อ่าตะกี้ที่เราเข้าไป
อ่
อ่า
อร่อย
า
นอกจากจะให้เกียรติแนะนำเมนูกับเราแล้ว เชฟพอเหล่ายังให้โอกาสทีมงานเป็นพิเศษ ในการพาบุกไปดูขั้นตอนการทำหมูแดงบรรลือโลกจานนี้กันถึงในครัวเลยละครับ
Hello Thank you very much อันนี้เขาจะทำหมูแดงนะครับก็จะมีครับเนี่ยเป็นหมูก็จะมีพวกแป้งมันฮ่องกงหอมแดงไข่ไก่นะครับนี่เป็นซอสฮอยสินเป็นซอสของฮ่องกงเขานะครับ
呢個通常喺
มีเกลือมีน้ำตาล
打咗啲雞蛋先啦。
อ่าใส่ไข่ก่อนก็บอกอ่าใส่ไข่เสร็จปุ๊บ
咁我哋
ไข่
咁我哋呢啲糖咧，咁啊
อ่าน้ำตาลตามด้วยน้ำตาล
ใส่น้ำตาล คนให้น้ำตาลละลาย
อ๋อหอมอะไรเอ่ย
หอมแดงครับหอมแดงสับ
หอมแดง ซอสไอซีฟู้ด
ใส่ซอสฮอยสินนะครับเกลือนิดหน่อย
少少再。
คนให้เข้ากัน
ครับ
อ่าใส่หมูสเปนลงไป
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็นวดลงไปให้เข้าเนื้อ
อ๋อนวดนวดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็หมักโดยประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะเนื้อดี
คืออ่ะ หมักหมักครึ่งชั่วโมงแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานวดเรื่อยๆนวดทุกสามนาทีนวดเรื่อย
อ่านวดทุกสามสี่นาที ใส่เดี๋ยว ออกตั้งขวานก็คือแป้งอะไรครับเชฟ
ๆอันนี้ต้องใส่แป้งมันฮ่องกงครับนี่ใส่สุดท้ายเพราะว่าเป็นแป้งมันเนี่ยถ้าเราใส่ไปก่อนเนี่ยปุ๊บแป้งมันเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำเข้าไปไงคือแทนที่น้ำซอสที่เราเนี่ยจะไปเข้าไปอยู่ในเนื้อหมูมันจะเข้าไปอยู่ในแป้งอ๋ออันนี้เป็นเตาย่างของเขานี่ไง
อ่า โอ้มันพิเศษ
ยี่สิบนาทีให้หลังผ่านไปเสร็จแล้วเป็นยังไงครับเชฟ
อ้าว
โอ้
好嘅，咁
จะร้องไห้แล้ว
ผมอยาก
你哋試下啦，試
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวลอง
下嚇。
อ๋อลองดูเขา
ชิมดู
อ่ะลองเลยพี่แจ๊ค
บอกว่าสีหาลองดูลองดู
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
อ่า thank you thank you
Thank you, thank you,
ครับ
thank you thank you
thank you, thank
Thank you
thank you thank you
you,
very much chef.
bye bye, thank you,
Enjoy your day.
See you.
thank you.
See you.
อะไรนะครับอะไรนะครับอ่า
ทำไมตะเกียบถึง มีสองคู่ล่ะคะ
อ๋อเป็นคำถามที่ดีนะครับนี่นี่ภัตตาคารของจีนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนี้กันก็คือง่ายๆก็คือมีอีกคู่หนึ่งเป็นสำหรับสำหรับ
ค่ะ อืม
เหมือนเป็นช้อนอ่าครับผม
ใช้เองทานเอง อีกคู่หนึ่งก็เป็นช้อนกลางนี่แหละเป็นตะเกียบกลาง
อื
ครับ
ม
นะครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำซุปถ้าอยากจะตักให้คนอื่นกิน
ไม่ได้
ก็
ก็ให้ใช้ด้านก็ให้ใช้ด้านนี้
อ่า
อ๋อไม่
โอ้ยพี่นี่ฉลาดจริงๆเลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมขอเล่าอีกนิดนึงนะครับคนไทยเรียกว่าหมูแดงเพราะมันมีสีแดง
อ่านี่กินเอง
อ่ะ
ค่ะ
บ้านเราบางครั้งเลยใช้ทางลัด
ครับ
โดยการผสมสีลงไป
อืม
น่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่
ซึ่งมันไม่ดี
จริง
อ๋อ
ด้วย
ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะแดงมาจากส่วนผสมอ่ะ
แต่ตอนนี้กินได้แล้วนะเชฟนะ
กินได้แล้ว
อ่ากินได้เลยนะครับ
อ่า
ในผู้หญิงที่สตรอง
ใช่ อ่านี่ค่
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ผมบอกเลยว่าหมูจากสเปนเนี่ยมันนุ่มมากครับแล้วการที่เชฟหมักเนี่ยมันเข้าเนื้ออันนี้เป็นหมูแดงที่อร่อยมากจริง
ะ เป็นไงบ้าง กินเอง อืม
เอออันนี้อร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริง
ก็คือเมื่อกี้นะครับมีการได้คุยคุยพิตตี้พิตตี้บอกว่า
อืม อร่อยอ่ะ
เฮ้ยดูก็เหมือนทำไม่ยากเลยอ่ะ
อืม
บอกใช่ครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยการเลือกหมู
อืม
อืมอืม
อืม
การเลือกใช้ซอสการที่เขาเอาไปย่างเอาไปอบอุณหภูมิเท่าไหร่ตรงเนี้ย
อืม ครับ
อร่อยมาก
อืม
มันเป็น detail เล็กๆน้อยๆแต่พอมันรวมกันปุ๊บแล้วมันทำให้ได้ความอร่อยไงถ้าเราพลาดขั้นตอนไปเหมือนเราก็ได้ไม่เต็มสิบเราได้แค่เจ็ดแค่แปด
อืม ครับ
ชิ้นมันใหญ่แต่ว่าพอเคี้ยวไปมัน
มันเคี้ยวง่ายเนาะ
อืม
มันเคี้ยวง่าย
อันนี้อร่อยมากจริง มันละลายจริงๆ
เออ
ไม่รู้จะพูดยังไง ต้องต้องมาลองอ่ะ
สมชื่อ
ครับ
สมชื่ออย่างที่บอกว่าเป็นอันดับหนึ่ง
สมที่เขาได้มิชลินจริงๆนะครับเขาได้
พูดยังไง
อ่า
Michelin Star สองดาว
เอา
แล้วแถม
และที่แปลกและไม่ไม่ซ้ำใครนะครับก็คือมิช Michelin Star เนี่ยมีหลายที่
ครับ
นะครับแต่ที่นี่ไม่ซ้ำใคร
ครับ
นะครับก็คือมีวิวด้วย
อ่าที่เป็นร้านมิร้านมิชลินสองดาวร้านเดียวที่มีวิวขนาดนี้นี่พี่จะ
นะครับ อ่า
แต่ว่า
กินไม่เหลือแม่แบ่งใครเลยเหรอ
หมูแดงชิ้นนี้
ครับ
สนนราคาไม่ต่ำกว่าสามร้อยเหรียญเท่าไหร่คุณ
พันพันห้าพันหกพันห้าพันหก
คุณ
น่า
แค่จานเนี้ยนะ
น่า
จานอื่นเออ
กินอย่างอื่นก่อน
ขอจานอื่นบ้างดิ
เน่เน่ผมขอซุปเฮ้ย
อันนี้คืออะไร
เฮ้ย
อ่ากระเพาะปลากระเพาะ
เยื่อไผ่
เดี๋ยวครับ
ปลา
กระเพาะปลาว่าเรา
เดี๋ยวอันนี้คือกระเพาะเพาะปลาแท้ๆผม
กระ
กระเพาะ
บอกก่อน
กระเพาะแล้ว
กระเพาะปลาเนี่ยมันมีของเก๊ด้วยนะบ้านเราบางครั้งคุณไปกินคุณเจอกระเพาะปลาเก๊
กระเพาะ อุ๊ยขอโทษค่ะ
เป็นยังไงครับ
มันทำมาจากหนังหมู
เป็นยังไง
อ๋อเหรอ
กระเพาะปลาจริงๆแพงมากนะครับ
ทำไมเชฟตู
จริงเหรอ
ไอชิ้นที่เขาแบบประมูลกันที่ชิ้นที่ประมูลกันที่ชิ้นที่เขาแบบกินไม่ใช่
นรู้อ่ะ เพราะใช้อยู่เพราะใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่ ครับ
เพราะปลาจริงๆแพงมากประมูลกันนี่แพงเป็นแสนบาทเป็น
ครับครับ
ครับที่แขวนตามเยาวราช
ล้านบาทก็มี
อืม
สมัยนั้นใหญ่ๆอ่ะ
ครับ ใช่อันนี้คือของแท้อันนี้เป็นรสชาติผสมผสานระหว่างแบบเหมือนแบบเครื่องตุ๋นยาจีนแล้วมันจะมีความหวาน
เออ เราจะแบ่งกันยังไงดีอ่ะ กินกินกินน้ำซุปก่อน
อืม
จากน้ำมะพร้าวแล้วมีความหอมจากมะพร้าว
อ่าฮะอ่า
อืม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 
แล้วมันกลมกล่อมว่ะเฮ้ยผมลองปูก่อนนะ
ครับ
อ่า
ครับนี่เขาเป็นเหมือนเป็นพุดดิ้งตรงนี้นี่ไงนี่ไงกินกับซอสนี่ไง
อ่าข้างล่างเนี่ยข้างล่างไข่ขาวไง
เข้ากันได้ดีรสชาติมันนุ่มๆละมุนคือปูเนี่ยมันสดใช่ไหมมีความหวานในตัวเคี้ยวแล้วมันหนึบๆกินกับเนี่ยครับที่เป็นเหมือนไข่ขาวตุ๋นเนี่ย
นี่ ปูเว็บ อืมอร่อย อร่อยมาก
ครับ
ชูรสแล้วก็เป็นซอสอีกนี่นับว่าสุดยอดมากเลยนะครับพี่
ไปเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเราเองกดไปเลยครับ
อะไร
ห้าดาวเราไม่อยากให้ขายหน้าไก่ย่างบ้านเราขายหน้าไก่ย่างบ้านเรา
พอหนังท้องตึงก็ถึงเวลาหนังตาหย่อนกันเลยแหละครับ และก็ไม่ต้องไปไหนให้ไกลกันครับ อิ่มจากตินลุงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปเช็คอินแบบ private กันที่ The Ritz-Carlton โรงแรมที่อยู่สูงที่สุดในโลกกันเลย ว้าไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับ เพราะว่างานนี้เรามากับ ซี พี Holidays ก็เลยไม่ต้องเช็คอินแบบธรรมดาธรรมดาที่ชั้นร้อยสามเหมือนคนอื่น เราขึ้นไปเช็คอินแบบส่วนตัวส่วนตัวกันที่ Sky Lounge กันเลยดีกว่าครับ เอ้า จะรอช้าอยู่ทำไม ไปชมห้องพักกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ย
ง่ายมากับ
อันดับ
หู
พี่
แรก
แต่เส้นทางการเดินเหมือนพี่มากับผมมากกว่าพี่มากับผมมากกว่า <laughs> เรายังไม่เคยเห็นที่ไหนที่เป็นห้องพักแล้ววิวแบบนี้
อ่าครับ วิวอ่า
วิวสุดยอด
อ่า
เราไม่ต้องไปแย่งใครปกติไปจุดชมวิวต้องไปรอคิวถ่ายรูปไอ้นู่นไอ้นี่มาบังเรา
เออ โอ้คุณกิ๊บไม่ต้องเบียดโอ้คุณกิ๊บไม่ต้องเบียด
บังเรา
เอา
เออ
เยอะไป
จุดชมวิวจุดชมวิว
อันนี้ไม่ตื่นมาเห็นเลย
สี่ชั่วโมงเออ
ธรรมดานะนี่คือธรรมดา
เฮ้ย
อันนี้ธรรมดาเหรอคะ
นะครับ ธรรมดาของเขา
บ้าแล้ว
คืออะไรธรรมดาหมายความ
อ่ามี
บ้าบ้าบ้าแล้ว
ว่า
ก็คือที่เราเห็นเนี่ยคือห้องเนี่ยบรรยากาศนี่ยังธรรมดาอยู่
นี่เข้าใจว่าห้องพิเศษแบบพรีเมียม
ยัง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 อันนี้ยังธรรมดาอยู่วิวก็ยังธรรมดาอยู่
ยังเฉยๆอยู่
ยังสามารถมีอลังการมากกว่านี้
นี่พี่ตี้อย่างนี้พี่ตี้เรียกว่าธรรมดาโอ้โหธรรมดาก็มีเครื่องทำกาแฟแล้วเหรอ
ใช่ นะครับ
เออ
อ่า
เออโอ้โหตื่น
อืม
แล้วไง
มานี่
เออ
ครูกิ
ชิลเลย
ชอบ
ฟพักโรงแรมดีสิ่งที่การันตีคือน้ำสี่ขวดไม่ใช่น้ำสองขวดน้ำสองขวดนะ
ค่ะ
ของทุกอย่างนะครับว่าจะเป็นเตียงหมอนผ้าห่มวัสดุการตกแต่งทุกสิ่งทุกอย่างใช้ในห้องคือเป็นของพรีเมียมหมด
ผม
ครับ
เออ
ผมรู้สึกว่าที่เนี่ยดีผมเป็นคนชอบนอนหมอนหลายใบ
ครับ
ไหน
แล้วหมอนเนี่ยมันมีตั้งแต่มันมีตั้งแต่ไซส์ใหญ่
โอ้โห
กับไซส์
อ่า
คนเดียวนอนหลายใบ
โคตละใหญ่
ดีนะที่พี่แค่แค่ชอบนอนหมอนหลายใบนึกว่าชอบนอนกับคนหลายคน
ทำไมอ่ะ เฮ้ยแต่หมอนมันใหญ่จริงๆดูเทียบกับตัวผมดิ
เออ
นุ่มไหม
ใช
หน้าผมตั่วผมไม่ใหญ่อ่ะเทียบกับตัวครูกิฟดีกว่า
บังมิด
สิ่งที่ผมกรี๊ดอีกอย่างหนึ่งคือในห้องน้ำ
เออ
ครับ
ครับ
คือห้องธรรมดาเองเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนห้องสูตร
อืม
และคือมีสองอ่างล้างหน้า
อ่า
อ่าใช่
นึกออกป่ะ ถ้าเป็นห้องสูตรจะมีสองอ่างถ้าเป็นห้องปกติทั่วไป
ใช่
ล้างเดียว
จะมีอ่างเดียว
ก็จะอ่างเดียวครับผม
อืม
แต่เนี่ยห้องธรรมดาที่พี่ตี้บอก
ครับ
สองอ่างแล้ว
อ่า
อ่า
เออ
แล้วก็แยกห้องอาบน้ำ
อ่า
ครับ
แยกห้องสุขา
แยกห้องสุขาเออ
อื
เออ
แยก
ม
แล้วก็มี
มี
สวยงาม
อ่างแยกต่างหาก
อ่าง
ครับครับผม
โอ้โห
เฮ้ย นี่แค่ห้องแบบธรรมดานะครับเนี่ย เฮ้ยเราไปดูห้องที่พรีเมียมกันขึ้นมาอีกดีกว่าครับ
มา
อันนี้คือห้อง
เป็นไง
เดี๋ยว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 พี่ตี้
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ครับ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 
ไหนโม้ว่ารู้ก็เดิมทำไมให้ผมนอนเต็นท์รู้ก็เดิมทำไมให้ผมนอนเต็นท์
เป็นห้องแนวครอบครัวนะ
ออกจะชิล
มีลูกมีอะไรอย่างนี้ ก็จะมีเตียงเต็นท์ลักษณะนี้แหละครับ ให้เด็กๆนะครับ ได้พักได้
อ๋อ นึกออกแล้ว
อ๋อห้องของเด็กแต่พ่อแม่นอนนี่พ่อแม่นอนนี่
นอน
ใช่นอนตรงนี้ด้วยกัน
เฮ้ยไม่ใช่
แค่แค่นี้เองเหรอ
เบียดเบียดเด้
โอ้
ต้องถามครูกิฟ
อืม
อืม
เด็กเด็กกรี๊ดเต็นท์แบบนี้ขนาดไหน
อ่า
เด็กไม่รู้แต่ครูตอนนี้กรี๊ดมากแต่ครูตอนนี้กรี๊ดมากเลยอยากเข้าไปอยู่มาก
เฮ้ย เฮ้ยโถเลย ใจตัวแทนเป็นแบบคนที่เจอเด็กเยอะหน่อยถ้าเป็นเด็กเลยรู้สึกขนาดไหน
ค่ะ ถ้าเป็นเด็กถ้าเป็นเด็กเหรอ
โอ
ครับ
้
ฟินอะฟิน
เออ
โอ
เออ้
คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยคิดว่าเด็กจะชอบมาก
ครับ
เออ
อย่างกิ๊บเคยเอาบ้านบอลไว้ในห้องบัลเล่ต์อยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
อืมฮึอืมฮึ
เด็กก็จะมุดเล่นสนุก
ไม่เล่นบัลเล่เลยเล่น
อ่า
อ่า
บ้านบอลอย่างเดียว
ครับ
แล้วนี่คือใหญ่นะไม่ใช่เล็กนะ
คือไซส์นอนได้สองเด็กสองคนนะ มีไซส์เล็กลงมาหน่อย
อ่า
อันนี้ก็เป็นจริงๆก็เป็นส่วนห้องรับแขกแหละนะครับมีห้องนอน
อ่า อ๋อนี่แค่แค่โซนห้องรับแขก
ครับ
ใช่
แบ่งโซนกันระหว่างห้องรับแขกกับห้องนอน
ใช
ห้อง่นอนคือเข้าไปทางนี้
ครับ แล้วมีห้องที่ใหญ่กว่านี้
อ่า
แล้วก็สามารถเอาเต็นท์เนี่ยเข้าไปนอนกับคุณพ่อคุณแม่ด้านในได้ด้วยนะ
ค่ะ สุดยอด
request เขาได้ทั้งหมดเลยถ้าถ้าคุณจองห้องที่มันใหญ่ไซส์ใหญ่อ่ะ
ครับ ได้ ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรครับ
เออเออเออ
เออ
ทำไมมันอยู่ในนี้
ครับผมมันเป็นโลโก้นะครับ
เฮ้ยมีหลายตัว
เป็นโลโก้ของโรงแรม The Ritz-Carlton ครับเขามีชื่อด้วยนะ
นะครับ ชื่ออะไรครับ
เหรอ
ชื่อว่าเพลียเพลีย
นี่
เอออันนี้คือแจกฟรี
นะ ฮะ
ให้ให้เด็กเลยหรือเปล่าหรือ
ไม่ไม่ไม่
ให้ให้ให้
หรือหรือยังไง
ให้ครับให้ให้แน่นอน
ให้ให้ค่ะให้
อ๋อ
ใช่
นะ
ใส่ใจมาก
ครับผม
ใส่ใจมาก
ใส่ใจทุกรายละเอียดยาวไปจนถึงห้องน้ำห้องท่าของเขาเลย
อ่า
เออ
นะครับถ้ามีสมมติจองเด็กสมมติมีลูกมาสองคนเขา
น่ารักอัน
อืม
จะเช็คเลย ลูกเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่า
อ่า
นะครับถ้าเป็นผู้หญิงคนผู้ชายคนผ้าเช็ดตัวหรือว่าชุดใส่อาบน้ำเนี่ยเขาจะ
ครับ
เอาตัวนี้น่ารัก
จัดสีตามเพศของเขาเลย
อ๋
อ๋อ
ครับผู้ชายสีฟ้า
อ
คิ้วคิ้ว
ผู้หญิงสีชมพู
เออ
จะบอกเลยนะว่าอย่างไอ้ปกติโรงแรมโรงแรมอื่นที่เขาแข่งขันกันเนี่ยก็คือเขาจะแข่งขันกันได้ว่าเออแบบความหรูหราการตกแต่งสิ่งอำนวยความสะดวกใน
ครับ
อืม
ห้องถูกต้อง
อ่า
ใช่
ไหมครับแต่ไอ้พวกเนี้ยมันสามารถใช้เงินซื้อได้เราสามารถ
ครับ
อืม
อืม
ตกแต่งเราสั่งใครมาเขาได้แต่สิ่งที่ใ
อืม
อ่ะ
ช้เงินซื้อได้เลยคือการบริการ
อืม
มันอยู่
ถูกต้อง service
อ่า
ที่จิตใจ
แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งสำคัญที่สุดคือระบบความปลอดภัย
ใช่ อ่
อ่
อ่าพ่อ
า
าใช่
จะสอนตั้งแต่เด็กเลยแบบ security come first
แย่
อ่าที่นี่ก็คือมีระบบความปลอดภัยอะไรเท่าที่ดูแบบเจ๋งมากๆแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่ตูนเห็นที่เขาบอกทางเรื่องไปลิฟต์อะ
ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันคือตรงลูกบิดประตูเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้ว่าลิฟต์เนี่ยเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
อ่ะ อ่าอ่าใช่
เออ
อ่า
เราก็จะจำไม่ได้ปุ๊บออกเลี้ยวเลย
แล้ว
แต่ที่
นะ
แจ็คไม่ได้จะโชว์
สำคัญเนื่องจากห้องนี้ใหญ่กว่า
ครับ
มันก็ต้องมีอะไรที่พิเศษเพราะที่นี่เขาขายวิว
ตอนแรก
นะครับ
ใช่
ตอนแรกเราดูห้องนู้นเนี่ยเราเห็นวิวแบบว่าฝั่งเดียว
อืม
ครับ
ก็ถือว่าถือว่าสุดยอดแล้วอันนี้เนี่ยมันเป็นแบบ
สามร้อยอ่ะ
ก็ดีเพราะว่าเนี่ยคือเรามองเห็นทั้งวิวทะเลและวิวเมือง
ครับ
เออห้องนี้
ครับ
นี่เป็นโรงแรมที่สูงที่สุดในโลก
นี่
ในโลกเลยไม่ใช่
นะครับอ่าโดยบันทึกไว้โดย Guinness Book เรียบร้อยแล้วว่านะครับมีความสูงระดับ สี่ร้อยเก้าสิบ เมตร จากพื้นระดับน้ำ
วัดจากจากน้ำทะเล
ตามมาทะเล
ขึ้นมาสี่ร้อยเก้าสิบเมตรเลย
โอ้สูงที่สุด
สูงในโลกเลยนะครับผม
สวยสวยสวย
ใช่ใช่
และต่อไปจะเป็นห้องพักที่จะทำให้คุณผู้ชม ลืมนิยามของคำว่าโรงแรมธรรมดาธรรมดาไปเลยนะครับ เพราะห้องที่เราจะดูกันต่อไปนี้ มันคือห้อง Presidential Suite ที่ถือเป็นนิยามใหม่ของโรงแรมระดับ ห้า ดาวกันเลยล่ะครับ
เชิญเลยตามพี่เข้ามา
ลองดูซิ โอ้โห
แหมใช่อัน
ไม่สาม
ห้อง
นี้เป็นแค่ส่วนแรกเท่านั้นนะห้องอาหาร
ดูดู chandelier ซะก่อนค่ะ
นะ
ดูนี่
มีครัวมีตู้แช่ไวน์อะไรด้วยผม
ฮะ
เหรออ๋อ
เพิ่งเห็น
ยอดไหนคะไหนคะ
คือแยกโซนครัว
เขามีครบนะครับมีเตาอบไมโครเวฟหรือว่าไอ้ตู้ไวน์มีเตาให้นะ
เออ เออ อืม
มี
ครับ
ครับ
อุณหภูมิ
อ่า
อ่างล้างจงล้างจานมีจานให้ด้วย
ครับนะอันนี้เป็นโซนตั้งทานอาหาร
นี่อันอันนี้อันนี้อันนี้แค่โซนแบบนั่ง
ทานอาหารตั้ง
นั่ง
โซน
เลย
นั่งคุยกัน
แรก นี่โซนแรก
อย่างงี้
ผมคิดว่า
อ่า
ผมเนี่ยจะซื้อฝั่งเกาลูนฝั่งเหนือทั้งหมดตรงนี้
คุณซื้อแค่เกาลูนเหรอ
ทำไม
อ่ะ
ของครูกิฟอะคิดว่าจะถมทะเลเพิ่ม จะถมทะเลเพิ่ม
จอง
โอ
ใช่เพราะว่าตอนนี้
ถมทะเลเพิ่มขอ
้
เราจะได้
ถ่ายหน้าคนมโนไว้หน่อย
อ่ะ
ก็คือเมื่อกี้เป็นห้องประชุมอันนี้มาเป็นห้องแบบนั่งเล่นแล้ว
อ่า นั่งเล่นพี่
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยโทรศัพท์
คืออะไรอะคะ หรือว่าไมโครโฟน
โทรศัพท์จริงโทรศัพท์จริง
เดี๋ยวเดี๋ยว คุยไงวะคุยไงวะ
เฮ้ยของมีดีไซน์อ่ะ
เมื่อกี้เข้าเรื่องของความกว้างความใหญ่ก่อนนะใหญ่ใหญ่เท่าไหร่พอทราบกันไหมที่เนี่ย
นี่อันนี้เหรอคะ
ทั้งแอเรียเนี่ยเหรอฮะ
ทั้งหมดทั้ง area ของที่นี่เลยนะครับความใหญ่
อ๋อ
ในห้องเนี่ยเหรอคะ
อยู่ที่สี่ร้อยสิบห้า ตารางเมตรแล้ว
คืออย่างห้องนี้ก็ลงเหมือนเป็นเพนท์เฮาส์ก็คือจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดและแพงที่สุดของแต่ละโรงแรม
อ่า อ่า แล้ว
ขอโทษครับ
แล้วก็
ผมรู้สึก
รู้สึกเลยชา
เป็นบุญเท้า
อ๋อ
ผมไม่อยากเอารองเท้าเหยียบอยากเอาหน้าผมนี่นาบลงไปที่พื้นเขาเนี่ย
ทำไมอ่ะ เอาเอาเลยค่ะ
เหมาะแล้วไม่เหมาะแล้ว
ไปดูห้องต่อไปดูห้องต่อไป
ปาปา
ห้องต่อ
นะ
ปาปา
ไปมีอะไร
อ่า
นี่คือห้องนอน
ดูเตียงรองเตียงดูไหมเตียง
ไหนเตียง
มีเตียงตั้งหลายเตียง
กระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดกระโดด
เนี่ยฮึ
จริงเหรอ
อะ
รู้สึกดี
เฮ้ย ที่สำคัญ
อ่า ของ home theater
เขาจะมีการเสิร์ฟอาหาร
ให้
อ๋อ
แล้วบอกว่าวิวของห้องนี้นะครับส่วนตัวคิดว่าเป็นวิวที่ดีที่สุดเพราะว่าเนี่ยมันเห็นเห็นทะเล
เสี่ยว เห็นคนเช็ดกระจกเห็นคนเช็ดกระจกไม่ใช่
เห็นทะเล ไม่ใช่เห็นทั้งทะเลแล้วก็เห็นในส่วนของที่เป็น city ด้วยนะครับก็คือมันรวมอย่างบางห้องจะไปเห็น
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเมืองอย่างเดียวใช่ไหมเห็นทะเลอย่างเดียวอันนี้เป็นรวมสองอย่างเลย
นี่
แต่คุณครับ
อะไรอีกครับ
มันไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ครับ
มันมีอะไร
แต่คุณรู้ไหมครับว่าตามหลักจิตวิทยาเนี่ย
ครับ
คนเราจะผ่อนคลายมากที่สุดเมื่ออยู่ที่ห้อง
อ่า น้ำ
ถูกต้องครับ
อ่าครูกิฟชอบ
ก็เป็นห้องน้ำ
อีกแล้ว
ขยี้อีกแล้ว
ไม่ใช่นี่ห้องแต่งตัว
ขยี้อีกแล้ว
นี่แค่ห้องแต่งตัวเนี่ย
ใช่ ห้องแต่ง
นี่เขา
นี่ห้อง
ตัว
เรียกว่า
แต่งตัว walk in closet
walk in closet ขอบคุณมาก
อ่า
โอ้ย
เป็นไง
ไหนอ่ะ
อันนี้เป็นเตียงสปาสำหรับ
แสดงว่าเขาต้องมี service
เอาขึ้นมา ใช่มี
มี
เขาต้องมี service สปาขึ้นมา
service ให้
อันนี้มี
สปาแบบส่วน
แน่นอน
แน่นอน
ตัว
แล้วก็ดูทีวีตรงนี้
อ่
ครับ
นะฮะ แล้วก็นอนแช่ตัวทีละในการ
า อ่ะเดี๋ยวเราเปิดน้ำให้เลยนะตอนนี้
เฮ้ย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยถูก control ตรงนี้ครับ
นี่
พี่จะกดมั่วนะน้ำไหลนะเว้ย
พี่ตี้ผมถามจริง
ครับ
บรรยากาศขนาดนี้เนี่ยสนนราคาคืนนึงถ้าอยากสัมผัส
ราคาขายราคาขายทั่วไปนะต่อคืนนะครับก็มีอย่างน้อยนะฮะไม่ต่ำกว่า
ต่อคืน อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญ
ไม่ใช่บาทนะ
ประมาณหกแสนบาทไทยใช่ไหม
เหรียญ หกแสนบาทคือต้องมีเป็นขั้นต่ำ
คืนละหกแสน
ครับ
พวกคุณ
อ่า คุณมา
นี่มันวีออสกันดึกเลยนะเนี่ย
ใช่
ใช่เลยค่ะพี่แจ๊คด้วย
เฮ้ย
แต่ถ้าคุณมากับแพ็กเกจของ
กันนอนหนึ่งคืน ซีพี
ซี พี Holiday ก็จะมี
Holiday
discount พิเศษให้
คือประเด็นคือเรื่องราคาเนี่ยพิเศษแน่นอนกว่าที่อื่นนะ
โอ้
อ่าไม่ต้องเป็นห่วงเลย
แต่จะเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกัน
แล้วก็ที่สำคัญนอกจากจะได้ราคาพิเศษแล้วก็ยังสามารถจองได้ง่ายได้
โทรกัน
อ่า
งั้นโดยปกติถ้าเป็นห้องห้องระดับนี้เนี่ยไม่ใช่
ได้ห้องชัวร์
จ้ะ
แค่มีเงินอย่างเดียวนะบาง
อ่าใช่ใช่ใช่
บางทีเขาอาจจะดูด้วยดูโปรไฟล์คุณว่าคุณเป็น
อ่า
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
ใครอะไรไงไม่ใช่คุณ
ใช่ไก่กาอาราเล่ไม่
อ่า
ใช่เขาต้อง
ได้
อ่าใช่ใช่
ดูเป็นใครแต่ถ้าเกิดมากับทัวร์ปุ๊บยังไงก็ได้
ต้อง security นะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าสบายอยู่แล้วนะครับนะ
อ่าถูกต้อง
คือทัวร์ก็จะสกรีนระดับหนึ่งแล้วช่วย
เอาล่ะครับพวกคุณเชิญออกจากห้องของผมไปได้แล้ว
ใช่
พี่แจ็คกล้าใช้พูดคำพูดว่าห้องของพี่เหรอคะ
ห้องของผมเท่านี้เอง เอง
แต่ว่านี่นอกจากตรงนี้เนี่ยในโซนข้างหลังเขาก็มีห้องอาบน้ำแล้วจะมีห้อง
นะ
เนี่ย
มีห้องซาวน่าส่วนตัวด้วย
อ่า อ่า
นะครับ
เฮ้ย
ตรงเนี้ยทางนี้ค่ะพี่
อ่าทางนี้ก็
ประสบการณ์
ตี้พี่ตี้พาไปหน่อย
คือก็วนมานะครับวนมาปุ๊บก็จะมีห้อง
อันนี้ก็กระจกธรรมดา
steam มีห้องเรียกว่าห้องซาวน่า
สวยมากเลย
แล้วเราออกมาตรงนี้โอ้โหใครนั่งอยู่นี่เนี่ยตันตันตัน
ผมอยากจะถามว่าทำไมพวกคุณยังไม่ออกจากห้องผมอีก
ลองปัง
แล้วจอเนี่ยเหมือนสั่งการระบบนาซา
ครบเครื่องที่นี่ว่าใครจะมาพักผ่อนหรือว่าจะมาอะไรนะมาทำงาน
อ่า
ครับ
อะไรก็
อืมดีมาก
ห้องนี้ก็สามารถรองรับได้หมด
อ่า
อ่าจริงๆครบจริงๆเนาะ
นะครับ เออครับผม
นะจะนัดประชุมจะทำงานจะรีแลกซ์คือได้ทุกสิ่งอย่างเลย
อืม
สุดๆจริงๆนะครับโอเค very good ของเราออกมาทางนี้ละ
โอ้โอ้ได้เวลามื้อเย็นกับร้านระดับตำนานอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าเฮงเกยร้านอาหารซีฟู้ดยอดนิยมที่เหล่าเซเลบริตี้ฮ่องกงเขาต้องไปกินกัน ดูได้จากลายเซ็นที่ติดอยู่บนผนังนี้ได้เลยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เฮงเกนะครับผมมีประวัติความเป็นมากว่าหกสิบกว่าปีละ
เฮงเก ครับผม คือ
ร้านเนี่ยประวัติความเป็นมาเขาก็คือ เออขายในเรือก่อนว่าหกสิบกว่าปีก่อนขายในเรือกว่าขึ้นมาอยู่บนบกนี้ได้สิบแปดปีแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
อ่า
มีแค่สาขาเดียวเท่านั้น
อ่า
นะครับ
อย่างเงี้ยอยู่บนเรือมาก่อนแปลว่าเขาต้อง
หิว
specialize ทางด้านซีฟู้ดซึ่งฮ่องกงเนี่ยซีฟู้ดก็สดอยู่แล้ว
อืม
อาหารทะเลเนี่ยถ้ามันสดเนี่ย เรียกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยคืออยู่ที่ฝีมืออันนี้ครับคุณพี่อ่าอ่าครับ
ใช่ครับ แต่เคล็ดลับของเขาเนี่ยต้องคีบเนื้อของเป็ดมาใส่เข้าไปในใน
อันนี้ก็ ค่ะ
ใน
เส้น
น่ะก็จะเป็นเหมือนบะหมี่น้ำเป็ดเป็ด
นะครับ
นี่
ย่างแต่นี่เป็นห่านย่าง
ใช่
อ๋ออันนี้ห่านเหรอ
ห่านครับห่านห่านที่ฮ่องกง
อืม
อ๋อนี่
จะกินห่าน
ครับ
ไม่ใช่เป็ด
อ๋อเหรอ
นะครับ
แล้วก็
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้เป็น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 กั้งนะครับ
กั้ง
กั้ง
อ่า
อันนี้น่าจะเป็น
อ่า
กั้ง
กั้ง ใช
จะเป็นกั้งอะไรคะ
่ กั้งขวางคอกั้งขวางคอ
นะ
อ่ะลองเลยดีกว่าอ่ะ
ขอ
ซึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อก็คือ chilli crab ปูทะเลตัวโตโตที่ผัดมาเป็นอย่างดี เสิร์ฟบนภูเขากระเทียมสุดแสนจะเผ็ดร้อน ซึ่งในมื้อนี้เองพวกเราก็ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ยังมีกั้งกระเทียมที่อร่อยจนต้องดูดนิ้วกันเลยทีเดียว และที่พิเศษสุดๆไปเลยก็คือห่านย่างจานนี้นี่แหละครับ ซึ่งต้องทานคู่กับบะหมี่เป็นอาหารเรียกน้ำย่อย เมนูนี้เป็นเมนูที่คนฮ่องกงก็คลั่งไคล้กันมากๆ คือใครที่มาร้านนี้แล้วไม่ได้กินปูเนี่ยไม่เป็นไรครับ แต่ว่าบะหมี่ห่านย่างหรือว่าเป็ดย่างจานนี้เนี่ยเขาไม่มีทางพลาดกันเลยทีเดียว
เนี่ยแล้วผมบอกนี่ลักษณะพิเศษของเป็ดย่างห่านย่างฮ่องกงเนี่ยคือ
เออ
เขาจะย่างด้วยไฟแรงแต่พอย่าง
อ่า
อืม
ย่างไฟแรงปุ๊บหนังจะกรอบแล้ว
อืม
ชั้นไขมันเนี่ยมันจะละลาย
อ่าอ่า
มันก็จะเหลือแค่เนื้อกับหนัง
ว้า
ปิดท้ายค่ำคืนนี้ด้วยการเดินช้อปปิ้งสบายๆ ซึ่งวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเดินช้อปปิ้งแบบเบาๆ บรรยากาศคล้ายๆกับเมืองไทยที่ถนนจอแดนกันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่บนถนนจอแดน
ถนนจอแดนนี่คือยังไงครับ
ถนนจอแดนนี่ก็อยู่ในใจกลางแทบจะใจกลางของเกาลูนเลยนะครับจอแดนจิมซาจุยเยามาเตะอันนี้คือแหล่งช้อปปิ้งของนักท่องเที่ยวเลย
เกาลูน
อืม
นะแล้วคือถนนนี้ก็คือถนน Temple Street
ต่อไหมต้องต่อไหมที่นี่
ต่อได้ตรงนี้ต้องต่อเลยนะครับถ้ามาถึงปุ๊บซื้อไม่ต่อเนี่ย
ค่ะ
โดน
คือเรียกว่า
อ่า
เข้ามาเนี่ยหัวมีหัวเดียวกลับไปเดี๋ยวหัวผ่าสองซีกเลย
โดนฟัน
หัวแบะหัวแบะ
เออ
ใช่อารมณ์ประมาณต่อได้ครับ
อ่า
อ่ะไปดูไปดูไปดูเลยไปดูเลย
เออ ไม่รู้ต้องไปดูก่อน
ต้องไปดูก่อน
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม กับสุดยอดทริปหรูบนเกาะฮ่องกงของเรา ในรายการ Guide Me Up ที่ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานไหน โรงแรมที่ใด เราก็เลือกแบบสุดยอดพรีเมียมมาฝากคุณผู้ชมกันทั้งนั้นเลย <laughs> และคุณผู้ชมเองครับ ก็สามารถที่จะมาสัมผัสประสบการณ์ high-end เหมือนกับพวกเราได้ เพียงแค่คุณผู้ชมนั้น ติดต่อไปที่ ซี พี Holidays เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริง เรื่องการท่องเที่ยวฮ่องกงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าคุณจะได้รับบริการระดับพรีเมียมแน่นอน แล้วพบกันใหม่ใน Guide Me Up ตอนต่อไป กับทริปสวรรค์ระดับ ห้า ดาวบนเกาะฮ่องกงของพวกเรา ครูกิฟต์เชฟตูน เจอไรแดกแจ็คไรเดอร์ และไก่ตี้สุดหล่อ พวกเราจะไปกินอิ่มนอนหลับแบบไฮโซไฮโซกันต่อที่ไหน อย่าลืมติดตามคราวหน้านะครับ